นี้หน่อยค่ะ
น่าสนใจยังไงบ้างจ้ะ
พูดถึง Kitty the Killer นะครับผลงานของผู้กำกับลีทองคำซึ่งไปเติบโตที่อเมริกาแต่ก็นึกถึงประเทศไทยแล้วก็อยากจะทำหนังไทยให้มีคุณภาพเทียบเท่านะครับกับหนังต่างประเทศ
จ้ะ
ซึ่งขั้นตอนนี้เกิดขึ้นจากผลงานของลีหลายเรื่องแล้ว Kitty the Killer ไม่ใช่หนังไทยธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันบ่อยๆแอคชั่นนะครับผสมกับความสามารถของนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง แล้วยังมีรุ่นเล็กนะครับ ก็ จะฉายในโรงภาพยนตร์ 22 มิถุนายนนี้นะครับ
อย่างดู teaser ไปเมื่อสักครู่นี้แบบ มันดูแบบอินเตอร์มากเลยค่ะ
ครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าณตอนนี้นะครับ ธุรกิจภาพยนตร์ของเรานะครับ ไม่ได้เพียงแต่ว่าเราฉายและชมกันในประเทศเท่านั้น ทั่วโลกเขาต้องการจะเห็นคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ที่น่าสนใจของภาพยนตร์ไทย ซึ่งตัวพี่ปูเองนะครับ ซึ่งทำงานทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ ทุกครั้งที่เราไปเล่นหนังต่างประเทศเราอยากจะเห็นคนต่างชาติเขาได้ดูผลงานคนไทยเหมือนกัน ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้ ธุรกิจของการผลิตภาพยนตร์ในเมืองไทยและนักแสดงไทยเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นความแปลกใหม่ ซึ่งพี่ก็เชื่อว่า ผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งครั้งเนี้ยเรามีการร่วมทุนแล้วก็มีการลงทุนจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งหมายความว่าอย่างไรฮะหมายความว่าเงินเนี่ยมันเข้ามาในประเทศเรานะครับ มาถึงไม่ใช่แค่นักแสดงแต่ทีมงานนะครับพี่คิดทุกครั้งเลยทานข้าวในกองเนี่ยเราคิดอย่างเดียวเลย ชาวนาก็ยังได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราสนับสนุนภาพยนตร์ไทยกันครับรอชมกันนะครับ
ตอนนี้มีการขายหรือติดต่อพูดคุยกับต่างประเทศหรือยังคะพี่
ก็คงจะเป็นเรื่องของทางฝ่ายโปรดิวเซอร์นะครับและคุณลีเอง ซึ่งถ้าเมื่อกี้เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเงินทุนจากมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเขาชื่นชม ผลงานภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ทั้งในฟิลิปปินส์เวียดนาม เพื่อนบ้านเราเนี่ยติดหนังไทยเราจะไม่ค่อยดูหนังเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านชอบดูหนังเรานะครับเพราะ
จ้ะ
feedback หลังจากปล่อย
ฉะนั้น
teaser ไปเป็นไงบ้างคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
สำหรับตัวพี่ปูเองนะครับ
ครับ
คิดว่าไม่แพ้หนังนอกนะครับ แล้วก็ด้วยศักยภาพของ เราเห็นแล้วฮะคุณภาพของการผลิตนะครับแล้วก็เพลงเมื่อกี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนก็ไปร้องตามเลยนะฮะแล้วก็ มีความน่าสนใจซึ่งหลายอย่างแม้ทั้งกิมมิคของการทำการ์ตูนออกมา ซึ่งมันเป็นขายเขาเรียกว่า direct sale โดยตรงว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเป็นหนังว่าเป็นแค่แอคชั่นเนี่ยไม่ใช่ มันเป็น comic action
อืม
นะครับซึ่งเราจะได้เห็นผลงานจากน้องๆครับ
อย่างเนื้อเรื่องมันจะแบบว่าน่าแปลกใหม่ยังไงบ้างคะ
มันจะแปลกแต่ไม่ได้แปลกจน ผู้ชมเนี่ยตามไม่ทัน หนังบางเรื่องพยายามขายของใหม่จนบางทีผู้ชมไม่ get นะฮะบางคนน่าจะบอกว่ามันเหมือนเรื่องนี้นั่นเหมือนเรื่องนั้นนะแต่มาเขย่ารวมกันแล้วก็เป็นแอคชั่นนะครับสไตล์หนังไทยเราซึ่งต่างชาติแล้วก็ผู้ชมทุกท่านสามารถจะ enjoy ได้ครับ
อ่ะพี่เด่น
พี่เด่น
คุณในฐานะนักแสดง
อ่ะเด่นกับน้องพลอย
อยู่ใน อยู่ในโปรเจกต์หนังที่แบบว่า
ครับ
น่าตื่นตาตื่นใจอันนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นแอคชั่นอยู่แล้ว
จาก
มันเหมือนการได้ปลดปล่อยพลัง แล้วก็ได้มาดูผลงานของ production
ครับ
ได้เห็นว่า production เนี่ยสร้างมาตรฐานให้เรา
อืม
สร้างให้แบบมีแสงสีเสียงที่ดี เรื่องต่อๆไปก็คงจะอยากทำอะไรที่มันเป็น production ใหญ่ขนาดนี้
อืม
ก็หวังว่า ภาพยนตร์ไทยของเราจะน่าติดตาม และพวกเราก็จะค่อยๆ พัฒนาความสามารถของพวกเราไปเรื่อยๆ
ดู teaser เมื่อกี้ look เราฉีกมากเลยผมเผ้าตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยเออ๋
อ อใช่ครับ มันเป็น character ข้างนอกเป็น outer character ที่ให้ดูแบบบ้องๆอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ ก็จริงจังนะไม่ใช่คนตลกนะแต่ว่าชีวิตเขาอ่ะ
อืม อืมอืม เออ
มันตลก
ค่ะ
คือ ชีวิตเขามันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่อนข้างทุ่มเทกับให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างมากเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวเบน
การบุก
ใช่ครับ ผมก็ทุ่มเทให้ทุกเรื่องนะฮะ แน
บู๊ละบู๊บู๊เต็มที่บู๊แบบว่าสนุกสนานยังไงบ้าง
่ ใช่ใช่ สนุกสนานมากครับ เพราะว่าเป็นการบู๊ด้วยดาบซามูไรซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องดาบซามูไรเลยต้องคนนี้จะมีความรู้เรื่องดาบซามูไรเขาก็จะมีการ train บอกเนี่ยจับอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ ยืนอย่างนี้นะ ทิ้งน้ำหนักตัวอย่างนี้นะเขาก็จะมีความ
จับยังไงนะดาบจับยังไง
เราเนี่ย ไหนขอดูหน้าในกล้อง ใช่ก็จะจับดาบอย่างนี้อะไรอย่างนี้ คือเขาก็จะมีเทคนิคของเขาวิธีการ save ด้วยดาบซามูไรเนี่ยก็จะต่างกับดาบที่เล่นในละครใช่ครับ
น้องพลอยลูกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะวันนี้น่าจะเป็นออกสื่อแบบ นานๆครั้งแรกในรอบแบบนานมากหลายเดือนก็เลยตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็เป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกของพลอย แล้วก็น่าจะนักแสดงหลายๆคนด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่า ดีใจเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราได้เหมือนเล่นฉากแอคชั่นกับนักแสดงมืออาชีพที่แบบว่าเล่นแอคชั่นอยู่แล้วอย่างพี่เต๋าหรือพี่เด่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เล่นด้วยกันอ่ะพี่เด่นคุณก็แบบว่าใจเย็นมาก คือต้องบอกว่าพลอยไม่ได้เก่งในการแอคชั่น พี่เด่นเขาก็จะคอยแบบใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ แต่พี่เด่นเขาก็ต้องแบบแอคชั่นกลับมาตลอดอะไรเงี้ย
สนุกสนุก
ซึ่งมันหลายครั้งมากๆ แต่พี่เด่นเขาก็แบบเอาใหม่เอาใหม่จนกว่าเราจะได้ ภาพที่สวยที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจที่ได้เล่นกับนักแสดงที่แบบแอคชั่นมืออาชีพอะเราก็เห็นมาตรฐานที่มันสูงมากๆจนเรารู้สึกว่าถ้ามันสูงขนาดเนี้ยฉันต้องไปให้ถึงอะไรประมาณนั้นน่ะก็รู้สึกว่าแบบเออโชคดีที่ได้เล่นกับพี่เด่นแล้วก็พี่ต่อแล้วก็ทุกๆคนเลยใช่
มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ไหมแบบเหมือนตัวฝ่ายหญิงจะต้องแบบนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่ก็เหมือนน่าจะเป็นหลุด character ที่เราเคยเล่นมาจากเรื่องก่อนๆเลย ก็จะเป็นเหมือนนักฆ่า แล้วก็เป็นเหมือนนักฆ่าที่ต้องเก็บอารมณ์มีความหน้านิ่ง แต่ว่าต้องให้คนดูรู้สึกอะไรบางอย่างได้ว่านักแสดงว่าตัวละครตัวเนี้ยมีความรู้สึกอะไรอยู่ข้างในลึกๆอะไรเงี้ยก็จะมีมิติในการแสดงที่เหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันก็ยากใช่
เขาได้พี่ปูฝากหนังได้ไหม เดี๋ยว 22 มิถุนายนนี้เนาะ
ได้ครับ ได้ ครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ
จ้า
น้องๆนักแสดงทุกท่านนะครับ แล้วก็ทองคำฟิล์มนะครับ ในการนำเสนอภาพยนตร์ไทย ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เมื่อกี้ได้ยินกันแล้วว่าทุกคนตั้งใจมากนะครับ สิ่งสำคัญเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการนำเสนอสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับ ในเรื่องของการทำแอคชั่นแล้วก็ comic เข้าด้วยกัน แล้วก็มีความน่าสนใจของบทภาพยนตร์เพราะฉะนั้นก็ในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ ชมภาพยนตร์ไทยซึ่งถือว่ามีมาตรฐานไม่แพ้ภาพยนตร์ต่างประเทศ แล้วก็เราจะได้พิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ 22
โอเค